สวัสดีครับทุกคนบูนเฮลตี้ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน YouTube BoonHealthy Channel ครอบครัวรักสุขภาพคลับคนรักสุขภาพ วันนี้จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการตัดผมนะครับบูนเฮลตี้ชอบการตัดผมสั้น เพราะว่าทำให้ดูแลรักษาความสะอาดง่ายครับทำให้หัวโล่งๆโปร่งเบาสบายดีครับ มีร้านถูกใจนะครับอยู่ที่บ้านน้ำเชี่ยวนะครับ ชื่อร้านหนูบาร์เบอร์อยู่ติดกับริมถนนนะครับ สายตราดแหลมงอบนะครับ ที่ตำบลน้ำเชี่ยว ถ้าไปจากแหลมงอบไปตราดก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมืออยู่ที่กิโลเมตรที่ 12 ซอยเทศบาล 7 นะครับ บรรยากาศการตัดผมจะเป็นยังไงนั้น ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ ด้านข้างเหมือนเดิม
คนทักอ่ะ ว่าไปตัดที่ไหนมาไปตัดที่ไหนมา แต่ว่าไม่เหมือนเดิมอ่ะ ที่ตรงช่วงนี้นะมันจะแต่งยาก
เยี่ยมเลยครับ ช่างหนูบาร์เบอร์นะครับ อยู่ที่น้ำเชี่ยวขอบคุณครับ เดี๋ยวถ่ายป้ายร้านก่อน หนูบาร์เบอร์ การได้ทรงผมที่ถูกใจทรงที่ใช่ร้านที่ชอบก็ทำให้เราสุขใจ มีสุขภาพจิตที่ดีได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ